สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สกร.อำเภอเจริญศิลป์ทำการเบิกจ่ายงบประมาณไปแล้ว คิดเป็นร้อยละ 86.48 รายงานการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.อำเภอเจริญศิลป์จัดกิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษาตามตารางพบกลุ่ม ณ สกร.ตำบลทั้ง 5 แห่ง จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โดยได้รับการนิเทศสนามสอบจากนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร พร้อมคณะกรรมการนิเทศศูนย์สอบ เพื่อให้การดำเนินการทดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สกร.อำเภอเจริญศิลป์มีนักศึกษาที่มีสิทธิสอบทั้งสิ้นจำนวน 93 คน มีผู้เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 91.40 วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ศูนย์สอบโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพคำอนุสรณ์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร จัดโครงการจิตอาสา สกร.อำเภอเจริญศิลป์ เราทำความดีด้วยหัวใจ กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษา สกร.อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 8-9 กุมภาพันธ์ 2567 สถานที่จัด สกร.อำเภอเจริญศิลป์ จัดกิจกรรมโครงการแข่งขันกีฬาสกลนครเกม กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษา สกร.อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 สถานที่จัด สนามกีฬากลางจังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบปลายภาคเรียนที่ 2/2566 กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา สกร.อำเภอเจริญศิลป์ วันที่ 21-23 กุมภาพันธ์ 2567 สถานที่จัด สกร.อำเภอเจริญศิลป์ รายงานกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเจริญศิลป์จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ บริการยืมคืนหนังสือ ในการประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร มีผู้ใช้บริการจำนวน 32 คน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ วันมาฆบูชา ประจำปี 2567 กลุ่มเป้าหมายนักศึกษา สกร. และประชาชนทั่วไป มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์รวมทั้งสิ้น 152 คน รายงานการจัดกิจกรรมภาคีเครือข่าย วันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการ สกร.อำเภอเจริญศิลป์ เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาและใช้สื่อออนไลน์ บนแพลตฟอร์มการเรียนรู้ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กับกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมร้อยสุวรรณา ชั้น 3 อาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร บุคลากรสกรอำเภอเจริญศิลป์ร่วมบริจาคโลหิต และสนับสนุนโรงทานน้ำหวาน สรุปการปฏิบัติราชการของผู้บริหาร ดังนี้ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ประชา ผู้อำนวยการสกรอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยนายวัชรา ยวดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ และหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมต้อนรับและอำนวยความสะดวกแก่นางทัศนาวรรณ วิริยานภาภรณ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร พร้อมคณะ ในโอกาสลงพื้นที่ มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมทั้งได้ตรวจเยี่ยมกิจกรรม บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสกลนคร อำเภอเจริญศิลป์ ร่วมกิจกรรม ณ หอประชุมอำเภอเจริญศิลป์ ศูนย์ราชการอำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ประชา ผู้อำนวยการสกรอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรสกรอำเภอเจริญศิลป์ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายวัชรา ยวดทอง นายอำเภอเจริญศิลป์ เป็นประธานในพิธี ณ วัดสิริราชวัฒนา หมู่ที่ 1 ตำบลเจริญศิลป์ อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 21-23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการสกรอำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยนางสาวนี เสรพล ตำแหน่งครู เข้าร่วมฝึกอบรมโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ น้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทาน มาเสริมสร้างจิตสำนึก ความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน เป็นการถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ณ ห้องประชุมไทยสกล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนคร เขต 1 อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ รับการนิเทศของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยมีนายฤทธิเดช ไตรยวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร นางอรพิน ศรีนุกูล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ นางสุมน จันนาค นักวิชาการศึกษา ให้การนิเทศในครั้งนี้ ซึ่งได้รับคำชม คำแนะนำ ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 ถึง 10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นายพงษ์พิพัฒน์ พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอเจริญศิลป์ พร้อมด้วยนางดาวรุ่ง ปารสิทธิ์ ครูกศน.ตำบล นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.อีสานเกมครั้งที่ 7 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยได้รับเกียรติจากนายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานในครั้งนี้ ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม และสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคาม